สวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวไก่ชน วันนี้ตอนเย็นๆมีโอกาสเข้าได้เข้าซุ้มครับกลับจากการทำงาน วันนี้จะพามาชม ขุนพลของเราครับ ซุ้มเล็กๆครับผม เมื่อวานนำไปเปรียบมัดจำสองตัว เจอเนื้อคู่ตัวเดียวครับ ตัวนี้ไม่ไม่เจอเนื้อคู่ ตัวนี้ ได้คู่ครับ ชนไปกับ สองหมื่นสองครับผม วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่สิบเอ็ดจะถึงครับ เจ้าเยียวานอน กำลังเข้าคอร์ส น่าจะอีกวันสองอาทิตย์ครับ ไปกลับสองหมื่นสองครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ